แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ปรับลง 30 สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ 29 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 เวลา ตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 43 บาท 74 สตางค์ ราคาใหม่ 43 บาท 44 สตางค์ ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 95 ราคาเก่า 35 บาท 95 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 65 สตางค์ ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 91 ราคาเก่า 35 บาท 68 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 38 สตางค์ ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ราคาเก่า 33 บาท 64 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 34 สตางค์ ปรับลง 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ราคาเก่า 34 บาท 9 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 79 สตางค์ ปรับลง 30 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 32 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 32 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ ดีเซล B10 ราคาเก่า 32 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 32 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์ ดีเซล B20 ราคาเก่า 32 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 32 บาท 94 สตางค์ ปรับลง 0 สตางค์